ฝันเห็นยักษ์เดินเข้าวัดขอพรสมหวังสร้างท้าวเวสสุวรรณถวายแห่ส่องเลขเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 9 กรกฎาคมที่วัดก้องประชาราษฎร์หมู่ที่ 9 อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรมีชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณท้าวคณาธิบดีสีขาวหน้าโบสถ์2องค์ความสูง 3.80 เมตรที่ครอบครัวเนตรตากล้องเป็นเจ้าภาพนำมาจัดสร้างร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ไว้ที่วัดดังกล่าวเนื่องจากครอบครัวฝันเห็นยักษ์องค์ใหญ่สีขาวเดินเข้าวัดแห่งนี้ติดต่อกันหลายคืนจึงตั้งจิตอธิษฐานหากเป็นนิมิตถึงท้าวเวสสุวรรณจะมาสร้างวัดให้เจริญรุ่งเรืองขอให้ทำการค้าและธุรกิจรุ่งเรืองมีโชคลาภและมีผู้ร่วมสมทบบุญครั้งนี้โดยเร็วปรากฏว่าได้สมปรารถนาจึงทำการก่อสร้างจนแล้วเสร็จภายใน1เดือนและประกอบพิธีบวงสรวงในวันนี้สำหรับผู้ที่มาร่วมพิธีจะต้องใส่ชุดขาวทุกคนโดยมีการบวงสรวงถวายเครื่องสังเวยอ่านองค์การอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณให้ลงมาประทับซึ่งขณะทำพิธีนั้นอยู่ๆผู้ร่วมงาน2คนก็ลุกขึ้นมาไร่รำทำท่าขึงขังคล้ายยักษ์โดยเชื่อว่ามีการลงมาประทับขององค์ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวคณาธิบดีทั้งสองจากนั้นผู้ร่วมพิธีได้นำดอกดาวเรืองที่เตรียมไว้มาโปรยหน้าพิธีพร้อมให้พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ทำการเบิกเนตรโดยนำผ้าสีแดงออกจากใบหน้าของหุ่นปั้นท้าวเวสสุวรรณก็นำดอกกุหลาบและพวงมาลัยสีแดงมาถวายเพื่อขอพรและส่องเลขขันน้ำมนต์ในพิธีรวมถึงเลขหางประทัดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมโดยเลขจากขันน้ำมนต์เป็นเลข 63 ส่วนเลขหางประทัดเป็นเลข 8625 560 และ 74 ฟังอีกครั้งนะคะเลขทั้งหมดคือ 63 8625 560 74 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ